วันนี้เราก็จะมากระโดดข้าม ข้ามรั้ว แอร์พอร์ต ไม่ต้องเดินอ้อมไกลสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ สิ่งที่ต้องมีก็กระสอบทราย แล้วก็โล่ไม้ ลุยกัน เราตายข้างในเราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ เราเราก็เดินเข้าไปข้างรั้ว มาถึงข้างรั้วละ แล้วก็เอากระสอบทรายตั้งหาเหลี่ยม แบบนี้ แล้วก็เอาโล่ หาเหลี่ยมตั้ง แบบนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นไป แบบนี้ โอเค คนที่ยังไม่ชินก็พยายามเรื่อยๆ